สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักท่านครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องโรคข้าวโพดอีกโรคหนึ่งที่มีชื่อว่าโรคแอนแทรกโนสหรือโรคลำต้นเน่านะครับ โรคนี้ก็เป็นกันเยอะนะครับในช่วงที่มีความชื้นสูงเหมือนกันนะครับไอ้พวกนี้มันเกิดจากเชื้อราชนิดหนึ่งเดี๋ยวจะไปดูกันว่าเชื้อราชนิดไหนนะครับ แล้วก็โรคนี้ก็แพร่กระจายได้ง่ายด้วยถ้ามีความชื้นสูงไปดูเรื่องรายละเอียดกันครับก่อนอื่นนะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรท่านใดพอมีกำลังทรัพย์นะครับอยากทำบุญบริจาคช่วยเหลือกับโรงพยาบาลสงฆ์ช่วยเหลือภิกษุสงฆ์อาพาธและโรงพยาบาลทั่วไปเช่นมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กมูลนิธิโรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ผู้ป่วยอนาถาไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ที่อยู่ในความรับผิดชอบของโรงพยาบาลเหล่านี้นะครับพี่น้องเกษตรกรสามารถบริจาคโดยตรงในบัญชีใต้คลิป กับโรงพยาบาลได้เลยนะครับก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วย เราไปดูเชื้อสาเหตุของโรคนี้กันก่อนนะครับว่าเชื้อสาเหตุเกิดจากอะไร เชื้อสาเหตุของโรคนี้นะครับโรคแอนแทรกโนสใน ข้าวโพดเราเนี่ยนะครับ เกิดจากเชื้อราที่มีชื่อว่าคอเลสโตติกัมนะครับ คอเลสโตติกัมเนี่ยมันมันก็มีหลายสายพันธุ์เนาะนะครับไปในพริกในอะไรก็มีเหมือนกันเจ้าคอเลสโตติกัมเนี่ยมีในพืชหลายชนิดเลยทีเดียวนะครับ พวกนี้จะเข้าทำลายในพืชระยะออกดอกและการเจริญเติบโตทางลำต้นและใบนะครับ ส่วนพืชที่ถูกทำลายเนี่ยมันจะ ทำลายส่วนใบเมล็ดลำต้นนะครับแล้วก็เชื้อราพวกคอเลสโตติกัมนี่พืชพืชอาศัยในวงกว้างมากพวกหญ้าอะไรพวกนี้ก็มีเอาง่ายๆว่าจะพืชที่อยู่ ตรงแปลงข้าวโพดเราเนี่ยอาศัยอยู่ได้เกือบหมดเลยทีเดียวนะครับเรามาดูอาการของโรคแอนแทรกโนสนะครับว่ามีอาการอย่างไรบ้างอาการของโรคแอนแทรกโนสเนี่ยจะพบลักษณะจุดเนี่ยกระจายอยู่บริเวณ ทั่วใบจากเส้นกลางใบไปตามภาพด้านซ้ายมือนะครับ ความรุนแรงเนี่ยขึ้นระดับ ขึ้นอยู่กับว่าข้าวโพดแต่ละสายพันธุ์เนี่ยที่เราปลูกเนี่ยมีความต้านทานโรคนี้มากน้อยเท่าไหร่นะครับแต่ละสายพันธุ์มันจะมีต้านทานโรคแอนแทรกโนสพวกนี้ไม่เหมือนกันนะครับ นอกจากสายพันธุ์แล้วก็จะมีสภาพแวดล้อมของเชื้อที่เจริญเติบโตเนี่ยถ้าบริเวณไหนที่มันมีความชื้นสูง เชื้อพวกนี้ก็จะแพร่ได้ไวและเข้าทำลายได้ง่ายนะครับ ต่อมาเนี่ยบริเวณที่มันเป็นเนี่ยนะครับถ้ามันเป็นเนี่ยมันจะเป็นจุดอยู่บนใบเห็นไหมครับตามภาพด้านซ้ายมือ ต่อมาจะเป็นเป็นสีน้ำตาลเทานะครับ จากนั้นก็กลายจะเป็นสีดำมันจะเป็นวงซ้อนๆกันอยู่อันนี้เป็นธรรมดาของพวกเชื้อ ราที่มีชื่อว่าพวกคอเลสโตติกัมจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเป็นภาพด้านซ้ายมือดูได้เลยนะครับ พื้นที่ที่เขาทำลายถ้าหากมันมีการทำลายที่รุนแรงใบข้าวโพดเนี่ยอาจจะตายได้นะครับลำต้นเนี่ยเนื้อมันจะเป็นนุ่มๆนะครับนุ่มๆเหมือนเหมือนกับเราบีบ ลูกโป่งที่มันมีน้ำแต่ก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับลักษณะมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วก็สีมันก็จะมีผิดปกติเมื่อมันเป็นมากขึ้นมากขึ้นลำต้นมันก็จะพองขึ้นนะครับทำให้ลำต้นแตก ส่วนกลางของลำต้นเนี่ยจะมีสีแดง และขอบเนี่ยจะมีสีน้ำตาลนะครับ ถ้ามันเป็นในส่วนที่เมล็ดเนี่ยเมล็ดก็จะมีรูปร่างที่ผิดปกติอันนี้ก็จะส่งผลผลิตต่อข้าวโพดโดยตรงของเรานะครับมาดูการระบาดโรคนี้ระบาดไปยังไงนะครับการระบาดของโรคนี้เนื่องจากเป็นเชื้อราเพราะฉะนั้นมันมีสปอร์มันจึงระบาดได้ง่ายได้ง่ายกว่าเชื้อไวรัสเลยทีเดียวนะครับ เชื้อไวรัสต้องมีพาหะแต่เชื้อราไม่ต้องมีพาหะไปเองก็ได้ไปกับน้ำกับลมอะไรพวกนี้นะครับมีชีวิตรอดอยู่บนเมล็ดข้าวโพดเนี่ยถ้ามันติดไปเนี่ยมีชีวิตรอดอยู่ประมาณสองปี กระจายได้ทางอากาศพักตัวในดินได้ในพืชอาศัยอยู่หลายชนิดเลยทีเดียวพวกนี้นะครับมาดูวิธีการป้องกันกำจัดกันบ้างนะครับเขาทำยังไงการป้องกันกำจัดนะครับการใช้เมล็ดพันธุ์จากต้นที่สมบูรณ์และปราศจากโรคนะครับสองถอนต้นที่ข้าวโพดที่มันเป็นแล้วเนี่ยไปเผาทำลายทิ้งหรือมันแสดงอาการก็เผาทำลายทิ้งซะนะครับเพื่อป้องกันการแพร่ระบาด สาม ปลูกพืชสลับเพื่อป้องกันการสะสมของเชื้อนี้ อันนี้เป็นเป็นการใช้หลักการที่ดีนะครับ แต่ถ้าเป็นยาเนี่ยส่วนใหญ่ พยายามค้นอยู่แต่ก็ก็ไม่ค่อยเจอนะครับแต่ถ้าเป็น เกษตรกรบางท่านจะเลือกใช้เนี่ยก็จะเป็นพวกโพคอลาดอะไรพวกนี้เมนโคเซปอะไรพวกนี้ที่จะใช้นะครับ เห็นอยู่ สองสาม ตัวนะครับแต่ในคำแนะนำของกรมวิชาการเนี่ยเขาไม่ได้แนะนำไว้นะครับแต่ถ้าจะซื้อเนี่ยตามที่ผมค้นดูเนี่ยก็จะมีเมนโคเซปโพคอราดอะไรพวกนี้นะครับก็สามารถใช้ได้อันนี้เป็นวิธีการป้องกันกำจัดพวกโรคแอนแทรกโนสในข้าวโพดนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องสารชีวภัณฑ์สำหรับใครไม่อยากใช้สารเคมีนะครับที่ผมกล่าวมาเมื่อกี้ ลองไปดูว่าสารชีวภัณฑ์เนี่ยเราจะใช้ตัวไหนนะครับ หลังจากเราพูดเกี่ยวกับการป้องกันกำจัดโดยใช้สารเคมีกันไปแล้วแล้วก็แนวทางอื่นนะครับมาดูกันว่าพวกสารชีวภัณฑ์น้ำหมักชีวภาพเนี่ย มีตัวไหนบ้างแต่ขอย้ำนะครับ การใช้สารชีวภัณฑ์น้ำหมักชีวภาพเนี่ย โดยส่วนใหญ่ เน้นในการป้องกันจะดีที่สุดนะครับเดี๋ยวไปดูเรื่องรายละเอียดกันนะครับตัวแรกนะครับที่เป็นเกษตรกรผมเคยพูดหลายคลิปเนาะ บี เอส บี เอส เนี่ยเป็นแบคทีเรียชนิดหนึ่งชื่อเต็มๆว่า Bacillus subtilis นะครับ ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ปัจจุบันนี้เขาเปลี่ยนรูปแบบแล้วนะครับไม่ไม่ได้รูปแบบส่งแบบนี้แต่เชื้อตัวเดียวกันนั่นแหละเขาเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่เฉยๆนะครับซึ่งผมเคย นำเสนอเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับ บาซิลัสมีอยู่สามเบอร์ของมอเกษตรตัวแรกเนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งนะครับตัวนี้เป็น Bacillus subtilis นะครับพวกนี้ควบคุมโรคเหี่ยวจากแบคทีเรียเช่นโรคเหี่ยวเขียวในพริกในอะไรพวกนี้นะครับใช้ได้ส่วนเบอร์สองนะครับ เบอร์สองเนี่ยไม่แน่ใจว่าชื่อบาซิลัสอะไรนี่แหละนะครับลองย้อนไปดูคลิปก่อนนะครับควบคุมโรคใบจุดใบไหม้แอนแทรกโนสส่วนเบอร์สามเนี่ยน่าจะเป็น Bacillus cereus นะครับ ควบคุมโรครากเน่าโคนเน่าแข็งเกอนะครับทั้งสามเบอร์นี้ ควบคุมป้องกันได้กลุ่มเชื้อรานะครับและแบคทีเรียโรคพืชนะครับ จะเชื้อราตัวไหนบ้างลองย้อนไปดูในคลิป บี เอส นะครับซึ่งจะมีรายละเอียดตรงนั้นครบอยู่พอสมควรนะครับตัวต่อมาที่ใช้กันเยอะนะครับก็คือไตรโคเดอร์มา บี เอส เมื่อกี้เนี่ยเป็นแบคทีเรียกำจัดเชื้อราและก็แบคทีเรียโรคพืชแต่ไตรโคเดอร์มาเนี่ยเป็นเชื้อราที่กำจัดเชื้อราโรคพืชตัวนี้เป็นหัวเชื้อนะครับประมาณยี่สิบกรัมนะครับ ราคาจริงๆซื้อจากมอเกษตรเนี่ยเฉพาะขวดเดียวเนี่ยหนึ่งร้อยบาท ส่วนค่าส่งเนี่ยก็อีกต่างหากนะครับแต่ถ้าถ้าเขา ซื้อมาแล้วก็มาขายต่อก็จะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอันนี้ไม่รวมค่าส่งเนาะนะครับ ทำเชื้อสดได้ประมาณ สิบ ถึงสิบห้า กิโลเก็บในตู้เย็นได้นานทั้งปีนะครับ จริงๆขวดหนึ่งก็น่าจะใช้หมดในปีปีเดียวเลยครับเพราะว่า มันจะได้ไม่เสื่อมคุณภาพมากนักนะครับอันนี้ก็ใช้ในการป้องกันกำจัดเชื้อราได้เกือบทุกชนิดเลยจริงๆก็ใช้กันเยอะแหละพี่น้องเกษตรกรเรารู้จักมากแล้วนะครับไอไตรโคเดอร์มา ไม่ว่าจะเป็น ดีที่สุดก็คือขยายหัวเชื้อใช้เองนะครับจะเหมาะที่สุดเลยและก็ประสิทธิภาพดีด้วยนะครับ ต่อมานะครับพูดถึงสารชีวภัณฑ์แล้ว ที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำหมักชีวภาพ น้ำหมักชีวภาพที่ผมจะพูดเนี่ยก็คือ เป็นประเภท ตัวอย่างเฉยๆนะครับจริงมีหลายสูตรมากนะครับ น้ำหมักชีวภาพอันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆว่า พี่น้องเกษตรกรเนี่ยจะนำไปปรับใช้ยังไงได้บ้างนะครับ สูตรแรกนะครับของ คุณประจวบหุ่นขุนทศนะครับท่านเป็นปราชญ์เกษตรกรตำบลบ้านยางอำเภอเสาไห้ จังหวัดสระบุรีเป็นเกษตรกรดีเด่นประจำจังหวัดสระบุรีไปดูว่าสูตรนี้มีอะไรดีนะครับสูตรนี้วัสดุอุปกรณ์ก็จะมีหนึ่งถังหมักขนาดห้าสิบลิตรหนึ่งใบพร้อมฝาปิดนะครับสองเปลือกมังคุดสารสะเดาบอระเพ็ดขมิ้นรวมกันให้ได้ห้ากิโลนะครับ อยากได้ตัวไหนมากตัวไหนน้อยก็ลดเอานะครับหรือจะเอาเท่ากันก็ได้นะครับแล้วก็เพิ่มลดตัวใดตัวหนึ่งนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกมังคุดกับขมิ้นพวกนี้จะมีสารประกอบจัดเชื้อราได้ได้เยอะนะครับ สามน้ำเปล่าสิบลิตรสี่เหล้าขาวหนึ่งขวดเล็กห้าน้ำส้มสายชูหนึ่งขวดเล็กอันนี้เป็นวัสดุอุปกรณ์จริงๆก็หาได้อยู่แถวบ้านเราเยอะแยะนะครับขั้นตอนก็คือสมุนไพรต่างๆเช่นสะเดาบอระเพ็ดขมิ้นพวกนี้เราก็มาสับให้ละเอียดนะครับแล้วก็เทลงถังหมัก แล้วก็คนสมุนไพรเข้ากันก่อนนะครับจริงๆถ้าสับสมุนไพรพวกนี้ให้ละเอียดเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับพอเอาลงถังหมักแล้วคนเข้ากันแล้วก็เทน้ำเปล่าลงไป ตามด้วยเหล้าขาวน้ำส้มสายชูพวกนี้แล้วก็คนให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ปิดฝาถังทิ้งไว้ในที่ร่มประมาณเจ็ด เจ็ดวันเป็นอย่างน้อยนะครับ แล้วก็นำน้ำหมักพวกนี้ไปพ่น ในการยับยั้งเชื้อราได้นะครับ วิธีใช้ก็คือถ้าเป็นการป้องกันเฉยๆเนี่ยนะครับสามสิบซีซีน้ำยี่สิบลิตรพ่นทุกหนึ่งอาทิตย์หรือเจ็ดวัน ถ้ามันเป็นเริ่มเป็นนะครับห้าสิบซีซีน้ำยี่สิบลิตรพ่นทุกสามวัน พ่นทีๆหน่อยนะครับน้ำหมักพวกนี้จะมีประสิทธิภาพดีอัตราการใช้นะครับถ้าการป้องกันเราใช้ประมาณสามสิบซีซีน้ำยี่สิบลิตรตามที่กล่าวมา ทุกเจ็ดวันนะครับยับยั้งเชื้อราได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมนำ มาเนี่ยเขาเขียนมาอย่างนี้นะครับถ้าใครนำใช้ก็ลองทดลองดูนะครับ สองเมื่อเกิดเชื้อราแล้วเนี่ยเราจะใช้ประมาณ ห้าสิบซีซีน้ำยี่สิบลิตรพ่นทุกๆสามวันสามารถกำจัดและยับยับยับยั้งเชื้อราได้นะครับ ถ้าเป็นพวกนาข้าวเนี่ยเราก็ใช้น้ำหมักพวกนี้สามสิบซีซีน้ำยี่สิบลิตร พ่นทุกๆสิบถึงสิบห้าวันก็ประมาณเดือนหนึ่งสองครั้งนะพูดง่ายๆนะครับ ข้าวเนี่ยจะต้องมีอายุประมาณสักหนึ่งเดือนขึ้นไปนะครับถึงจะใช้น้ำหมักประเภทนี้ได้ย้ำนะครับข้าวเนี่ยต้องอายุประมาณหนึ่งเดือนขึ้นไปก็คือในช่วงเราใส่ปุ๋ยครั้งแรกแหละหว่านได้สามสิบวันแล้วก็ใส่ปุ๋ย เราสามารถพ่นนะถ้าต่ำกว่านี้เนี่ยใบมันจะอ่อนไปมันจะเกิดอาการไหม้นั่นเองนะครับ ต่อมาสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองเนี่ยก็จะคล้ายๆกันนะครับก็คือเปลือกมังคุดสามกิโลขมิ้นชันสองกิโลน้ำส้มสายชูหนึ่งขวดเหล้าขาวหนึ่งขวดเล็ก น้ำเปล่าสิบลิตรบวกถังยี่สิบลิตรหรือถังใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับอันนี้เป็นวัสดุอุปกรณ์ ที่จะต้องเตรียมในสูตรที่สองสูตรที่สองก็จะคล้ายๆกันนะครับวัตถุดิบสับให้ละเอียดเท่าไหร่ยิ่งดีแล้วก็เทลงในถังหมักเติมด้วยน้ำเปล่าเหล้าขาวน้ำส้มสายชูคนให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ปิดฝาถังตั้งทิ้งไว้ในที่ร่มอย่างน้อยหนึ่งเดือนสูตรนี้หนึ่งเดือนนะครับ แล้วก็จะนำน้ำหมักไปใช้ได้นะครับ อัตราการใช้นะครับถ้าหากใช้ป้องกันสามสิบซีซีน้ำยี่สิบลิตรทุกเจ็ดวัน ถ้าใช้กำจัดนะครับห้าสิบซีซีน้ำยี่สิบลิตรทุกๆสามวันนะครับต่อมานะครับเป็นสูตรที่สาม สูตรที่สามเนี่ยก็มีเปลือกมังคุดหนึ่งขีดอันนี้หมายถึงเปลือกมังคุดที่บดแล้วนะครับเปลือกมังคุดที่บดแล้วก็ขายตาม Shopee Lazada อะไรพวกนี้มีเยอะแยะหนึ่งขีด หนึ่งขีดเนี่ยก็น่าจะแพงอยู่พอสมควรเนี่ยเป็นร้อยเลยนะครับ แต่ตามตามที่ผมหาข้อมูลเนี่ยนะครับ แล้วก็แอลกอฮอล์สี่ร้อยสิบซีที่เราใช้เช็ดแผลนะ ตามร้านเภสัชกรมีทั่วไปนะครับแล้วก็ถังหมักหนึ่งขวด อ่าอ่าขวดหมักไม่ใช่ถังหมักขวดหมักหนึ่งขวดนะครับ ขวดหมักก็ให้ใหญ่ๆหน่อยหรือถังน้ำ ที่เราใช้เนี่ยประมาณ ขวดน้ำสิงเนี่ยก็ได้นะครับหรือจะขวดน้ำสิงประมาณหกลิตรที่ใหญ่ๆหน่อยก็ได้นะครับ เอาง่ายๆให้มันได้ประมาณสัก สองลิตรเนี่ยก็จะเป็นการดีนะครับอันนี้เป็นวัตถุดิบนั่นเองวิธีการทำก็ นำส่วนผสมทั้งสองเนี่ยมารวมกันและคนให้เข้ากัน ก็คือเอาพวกพวกนี้นะครับตัวนี้เนาะเปลือกมังคุดเนี่ยที่เราเข้าบดแล้วเราซื้อมาเนี่ยนะครับ เอามา เทใส่ขวดแล้วก็เติมแอลกอฮอล์ลงไปนะครับแล้วก็เขย่าเขย่าจริงๆสูตรนี้ถ้าใครเพิ่ม ขมิ้นชันบดลงไปที่เขาบดเรียบร้อยเนี่ยก็จะเป็นการดีด้วยนะครับเพิ่มประสิทธิภาพได้อีกทางหนึ่งนะครับยังไงก็ถ้าจะเพิ่มก็เพิ่มขมิ้นชันอีกสักหนึ่งขีดนะครับ อ่าแล้วก็นำมาหมักรวมกันเขย่าแล้วตั้งที่ไว้ในที่ร่ม ประมาณเจ็ดวันก็กรองไว้ใช้ได้นะครับน้ำหมักสูตรนี้นะครับ อ่า หนึ่งถึงสองซีซีน้ำยี่สิบลิตรพ่นทุกสามวันนะครับบางทีขึ้นอยู่กับ โรคว่ารุนแรงหรือเปล่านะครับ ถ้ามันหายแล้วก็สามารถหยุดใช้หรือลดปริมาณลงได้นะครับต่อมานะครับที่เรารู้จักกันนี้ก็คือน้ำส้มควันไม้ตัวนี้สารพัดประโยชน์เลยทีเดียวนะครับจริงๆน้ำส้มควันไม้เนี่ยย้ำนะครับ ให้ใช้ในการก่อนที่มันจะเกิดโรคนะครับจะดีที่สุด อัตราการใช้น้ำส้มควันไม้หนึ่งลิตรผสมน้ำเปล่าสองร้อยลิตรนะครับ หรือถ้าใครจะใช้แบบย่อยๆก็ประมาณยี่สิบซีซีน้ำยี่สิบลิตรอันนี้โดยส่วนตัวที่ผมใช้นะครับถ้าใครจะใช้มากใช้น้อยเนี่ย ขึ้นอยู่กับว่าพืชนั้นเนี่ย เป็นพืชผักอาจจะอัตราต่ำกว่านี้ได้แต่ถ้าเป็นพวกพืชไม้ยืนต้นเนี่ยก็อาจจะอัตรานี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าบางทีเราพ่นพืชพวกนี้น้ำส้มควันไม้มีความเข้มข้นความเป็นกรดสูง การผสมอะไรพวกนี้ถ้าผักเนี่ยเราผสมอ่อนๆจะเป็นการดีที่สุดนะครับ น้ำส้มควันไม้ก็จะมีหลายประโยชน์ขับไล่แมลงได้ด้วยกำจัดเชื้อโรคพืชได้ด้วยหลายตัวนะครับ แล้วก็จะมีการเป็นฮอร์โมนในตัวในการกระตุ้นคล้ายๆวัคซีนพืชอย่างในตัวด้วยอันนี้เป็นข้อมูลข้อข้อดีหลายอย่างของน้ำส้มควันไม้นะครับตัวอย่างน้ำส้มควันไม้ที่ขายตามตลาดทั่วไปนะครับ บางตัวก็จะผสมไคโตซานผสมสารอื่นมาด้วยก็มีเนี่ยนะครับแต่ถ้าแนะนำนะครับทำไว้เก็บเองทำเอง จะดีที่สุดนะครับครับนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโรคแอนแทรกโนสหรือโรคลำต้นเน่านะครับพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นปัญหาเหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ้ามันเกิดที่ต้นที่อะไรพวกนี้เนี่ยมันก็ส่งผลเจริญการต่อการเจริญเติบโตของข้าวโพดถ้าในช่วงออกฝักก็จะไม่ค่อยดีนะครับ ถ้ามันเป็นแล้วก็ไปถอนทิ้งแล้วก็เผาทำลายนะครับเพราะถ้าเอาไปฝังดินก็กลับมาอีกเหมือนเดิมนะครับอันนี้ปัญหาของพวกเชื้อราเพราะมันมีสปอร์นั่นเองมันไปได้ง่ายนะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์พี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สุดท้ายขออาราธนาหลักการที่สำคัญมากในการดูจิตที่ขอย้ำก็คือให้รู้อารมณ์เฉยๆอย่าพยายามละอารมณ์นั้นเด็ดขาดจะเดินทางผิดทันที เพราะอารมณ์ทั้งปวงนั้นเป็นตัวขันธ์เป็นตัวทุกข์ผู้ปฏิบัติมีหน้าที่รู้เท่านั้นอย่ายังมีปัญหาที่จะไปละมันเข้า หลวงปู่ดูลย์อตุโลวัดบุรพารามจังหวัดสุรินทร์สุดท้ายขออาราธนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องศิษย์ก่อนทุกท่านให้อยู่ดีมีสุขขอบคุณและสวัสดีครับ